สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่นี่ก็ Luleå Sweden นะคะ วันนี้จะพามาชมหิมะนะคะ หิมะที่ตกเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ขาวเลยนะคะ ขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกท่านค่ะแป๊บนี่นะคะ ขาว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 สวยๆนะคะ ก็กำลังตกอยู่เหมือนกันนะคะ หิมะก็กำลังจะตก เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ อุ๊ย <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้ก็ที่เคยไปให้อาหารนกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่นะคะ อากาศก็อยู่ที่เอ่อ อากาศก็อยู่ที่ลบสี่องศานะคะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะนู่นเลยนะคะ ที่ให้อาหารนก <laughs> เขาก็ร่วงพลอยๆ อากาศก็จะให้ชม โอ้จับกล้องไม่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดสรัญญาจะพาไป เอ่อเรียกอะไรอะสรัญญาจะพาออกนอกสถานที่นะคะ วันนี้เราก็มาชมข้างๆบ้านนี้ไปก่อนเนาะ นี่นะคะ สวยไหมคะ อุ๊ย นี่เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ <laughs> โอ้ยขาวเดี๋ยวหิมะก็จะร่วงลงมาจากหลังคาอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็โอ้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตกแล้วนะคะ หิมะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ อุ๊ย <laughs> ดูนะคะเดี๋ยวก็ถึงเวลาที่จะต้องเอ่อตักหิมะกันแล้ว เดี๋ยวก็จะถึงเวลาจะต้องตักหิมะกันแล้วนะคะอู้ดูรอยน้องกวางนะคะ รอยน้องกวางเมื่อคืนนี้ นี่นะคะ ที่นี่ Luleå Sweden นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สรัญญาด้วยค่ะ หญิงไทยในสวีเดนนะคะ หิมะร่วง หิมะลงอีกแล้ว อุ้ยเป็นอะไรที่สวยงามนะคะ โอ้ยดูรอยน้องกวางนะคะ ทุกท่านคะ น้องกวาง โอ้ยต้นไม้ น้องกวางอยู่ได้ แล้วจ้ะว้าย เมื่อวานนี้นะคะที่ พายุหิมะ วันถัดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกท่านคะ ว้าย ใครสวยกว่ากัน ใครสวยกว่ากัน <laughs> สรัญญาหรือ หิมะ ชมชมนะคะ เดี๋ยว สรัญญาไลฟ์สด จะพาไปชมนอก สถานที่นะคะ นอกสถานที่ ว้าย ขอเวลาห้านาทีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นกำลังใจ ให้ Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ หิมะหิมะ หิมะหิมะสวยๆนะคะ หิมะขาวๆสวยๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ love love นะคะ Love love รักรัก Tack så mycket för att ni tittar. Hej då. Vi syns nästa videoklipp. Bye bye. Thank you. See you again. Bye bye. Bye bye ค่ะ